นี่
หนูจะปักไปทางไหน
หืม อากาศมันร้อนโพด อืม บรรยากาศเงียบเหงาเศร้าซึม เลยบอกเลย
บอทำเลย อันโลด
สวัสดีจ้าวันนี้หนูนาจะพามากิน ของเปรี้ยวหนูนาเพิ่งมาถึงโคราชเมื่อคืนนี้เด้อจ้ามาถึงเราก็จัดของเปรี้ยวกันเลยอันดับแรก วันนี้ก็อยู่หลายคนเด้อเพื่อนๆเด้อเสียงอาจจะเจียวจ้าวเด็กน้อยเยอะ นี่
หนูจะปักไปทางไหน
หืม แซ่บ เปรี้ยวนิดๆมีเป็นกระสอบเพื่อนๆมะขามอ่ะ ร้อนมาก ร้อนมากๆบอกเลย พรุ่งนี้หนูนาก็จะขายน้ำแล้วเด้อจ้า อากาศมันร้อนโพด อือ
อื
อืม มาเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนเลยเด้อ <laughs> เหมือน
ขี้ไม่แตก
มาเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนเลยเด้อวะ
กูกินื
อ ม อืมเชื่ออยากฟัง เอาตัวเองเจ็บจับเลยเอา คนข้างๆก็เปรี้ยวปากตาม หนูนามาแย่งเขากินนั่นแหละเรื่องเรื่องเลยอยากถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู บรรยากาศเงียบเหงาเศร้าซึม ญาติญาติหนูนายังมาไม่ครบหนูนามาก่อน รถมันรีบ อือ
แต่เขาเขาเป็นคนนี้
ตัวเองแกมาอีก แซ่บแท้ๆดิอากาศร้อนๆอ่ะ
น่าเบื่อพ่อจริง น่าเบื่อพ่อ
เพื่อนๆเลยแซ่บ แกมา เป็นคนถ่ายยากอ่ะหนูนาแบบว่ากินแบบเนี้ย work เลยบอกเลย
บอทำเลย อันโหลดน้ำมันเนี่ย
อือหือ
อยู่ชลบุรีฝนตกล่างรถ
อื ม
ล่าง ล่างรถเมล์
เขาจบจบเวลาเวลาหมด
ล่างรถเมล์
เพื่อนๆแซ่บมากนะ ไม่ได้แซ่บเล่นๆเด้อ อืมมาค่ะมาเป็นถุงยังวะไหน นี่ แผนกแกะ <laughs> แซ่บคักขนาด <laughs> ติดนิ้วอืม
กินให้ขี้แตกไปโลด
ของแซ่บของแท้ตัวนี้ <laughs> แซ่บแท้ๆเด้ อืม
อืม
อืม อืมสวยสวย
ไขมัน
มาตอนไหนเนี่ยลูกพี่เอ้ย
โอเค
สี่
มาเด้อพี่น้องสุภูสุคน
แนนนะ
อืม คนท้องไม่กินเหรอ
ยังไม่อยากกินไปแล้ว
อืมหามือ
อร่อยนะ
อืมแซ่บ
ทำ
อืมปั๊ม
ทำไม
เปรี้ยวหนักกว่าเก่าอีกอันเนี้ย
ได้นี่
อืม
มันคลุกน้ำตาลเยอะๆกว่า
มันไม่ใช่มันกูกินมันเป็นอีกฟากหนึ่ง <laughs> ไอ้ปั๊มมึงวางยากู เปรี้ยวจริงเนี่ยอันเนี้ย ไม่โจ๊กตานี่อันเนี้ยไม่ค่อยเปรี้ยว แต่ก็เปรี้ยวนะแต่คือแบบเขาเปรี้ยวอร่อยเขาอะ
พอละแค่นั้น กินให้เยอะกันเนี่ย
อืม มาเด้อพี่น้อง
ใครอยากไปช่วยยกของลงเรื่อยๆ
อืม
ไปเล่นน้ำช่วยยกของลงเรื่อย
รอดไม่รอด อืม อืม นั่งใต้ถุน
เบาๆอย่าเพิ่งอย่าเอาเลยว่า
โอ้เพื่อนๆเอ้ย เปรี้ยวแท้ ของแท้ ต้องตุยเยอะๆโอ้ยต่ำต่ำต่ำเกินต่ำเกิน มองไปเห็นกล้อง อืม
เคาน์เตอร์ตั้งไว้นี่ก็ได้มั้งมัน ก็จะพาเด็กน้อยไปเที่ยว ค่อยยกขึ้นมาเช้าไปเลย
ไม่ต้องตั้งตอนเย็นเดี๋ยวค่อยมาตั้งตอนเย็นแต่ที่จริงมันต้องตั้งไว้เลยนะ ตัวเองจะยกขึ้นยกลงเหรอ
เดี๋ยวครับ
พูดถึงอะเออ แต่ประเด็นคือ พาเจ๊น้อยไปเล่นน้ำก่อน ตั้งไว้เลย
ตอแหลจริงๆเลย
อืม
ไปดูดีกว่ามันขึ้นไปทำอะไรข้างบน
เพื่อนๆเมื่อคำนี้ก็สิ ล่าละเด้อ หนูนาก็อยากแบบว่าหาบรรยากาศแบบบ้านๆมาให้เพื่อนๆได้ดูแหละ นี่แหละบ้านซื้อแหละ ของเปรี้ยว แย่งคนท้องกินนะเนี่ย อืม อืมวางดี หนูนาจิลาแล้วเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หนูนานะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปตลอดไปเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าคลิปสั้นๆง่ายๆเด้อเพื่อนๆเด้อสวัสดีจ้า